โอ้โหเด็ก ชุดนี้แม่งเกินราคา นี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับที่ได้สนับสนุนน้องๆและตอนนี้น้องๆก็ก้าวเข้าไปสู่นักฟุตบอลอาชีพแล้ว2คนและ ต่อไปอีกหลายคนอย่างแน่นอน
สวัสดีครับนะครับสำหรับ FC รายการกัปตันแป๊ะ Talk นะครับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับความประทับใจของเขาเรียกว่าเฮ้ยเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าลูกรักลูกรักกัปตันแป๊ะคือใครนะครับก็เนี่ยใส่เสื้อมาเต็มยศเลยนะครับเราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเฮ้ยเป็นไงกันบ้างหลังจากที่นะครับลูกรักของกัปตันแป๊ะที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับเข้าไปร่วมไม้ชายคาเป็นนักเตะอาชีพอย่างเต็มตัวแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับน้อง2คนนี้มากขึ้นใครละ2คนนี้นะครับเจ้าวุฒิกับเจ้าธงนี่แหละและนะครับจะมีอีกนะครับต่อไปเนี่ยนะฮะเจ้าเบาหวิวตอนนี้นะครับไปเข้าสู่อะคาเดมี่ของบุรีรัมย์แล้วนะครับและมีโอกาสสูงมากครับที่จะมีธงติดหน้าอกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนั้นเจ้าวุฒิเจ้าธงเจ้าเบาหวิวและอีกหลายๆคนเลยนะครับขึ้นชื่อว่าใครที่กัปตันแป๊ะได้ดันแล้วนะครับดังทุกคนครับ จริงๆช่วงนี้นะครับผม ลงไปดูอะคาเดมี่ น้องๆนักเตะนักเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบ 100% ซึ่งตอนนี้นะครับที่ดูแลอยู่นะครับหลักๆเลยก็คือทางด้านอุบลคิด นะครับอุบลคิดตอนนี้นะครับผลักดันสิ่งแรกที่ผมต้องทำให้ได้คือนะครับปีนี้ฟุตบอลกรมพละฟุตบอล7สีนะครับอย่างต่ำเป้าหมายของอุบลคิดนะครับต้องไปให้ถึงรอบ8ทีมสุดท้าย นะครับนี่คือเป้าหมายหลักที่ผมตอนนี้ลงงานอย่างหนักกับทางด้านทีมโค้ชนะครับอย่างอาจารย์นเรศมากมีนะครับซึ่งตอนนี้เราคุยงานดีลงานกันตลอดเลยนะครับอย่างอุบลคิดนะครับมัธยมวิลล่านะครับสวนป่าเขาชะอางนะครับอย่างที่ทราบดีนะครับกัปตันกับทางด้านโรงเรียนก็ได้มีการสนับสนุนผลักดันกันมาเรื่อยๆนะครับจนได้ผลักดันให้เจ้าวุฒิเจ้าธงนะครับเข้าสู่เป็นฟุตบอลอาชีพไปละนะครับปีนี้นะครับอย่างที่ อุบลคิดนะครับต้องมีรอบ8นะครับสวนป่าเขาชะอางเนี่ยปีก่อนเข้ารอบรองปีนี้ต้องดีกว่านั้นครับ อย่างน้อยๆ ต้องไปสนามสุขอีกรอบหนึ่งแต่จะไปในฐานะผู้ชิงชนะเลิศครับ ไม่ใช่แค่2ทีม2โรงเรียนนี้นะครับมีอีกหลายโรงเรียนมากนะครับที่นะครับทางอาจารย์ทางรุ่นพี่เขาได้มีโอกาสรู้จักกับผมแล้วก็ทัก DM มานะครับอยากให้กัปตันเข้าไปสนับสนุนซึ่งผมเองจะไม่ค่อยชอบพูดคุยเกี่ยวกับทางด้านหลังบ้าน direct message กันผมจะลงงานไม่ว่าจะใต้เหนือออกตกอีสานผมจะเข้าไปพูดคุยเราจะเข้าไปพูดคุยอยากรู้ว่าทางโรงเรียนอยากได้อะไร เราอยากได้อะไรเราเข้ามาปรับเข้ามาคุยกันนะครับผมอยากพัฒนาน้องๆอยากเห็นนักเรียนอยากเห็นเยาวชนของเรามีประสิทธิภาพ มีเขาเรียกว่าคุณภาพมากกว่านี้ วันแรกที่ได้เจอน้องเอาเป็นเจ้าวุฒิกับเจ้าธงดีกว่านะครับก็ได้มีโอกาสไปชมนะครับน้องๆเตะรายการนะครับฟุตบอลเจ็ดสีนี่แหละและเป็นเกมแรกที่ผมเข้าไปแบบเฮ้ยไม่ได้รู้จักอาจารย์ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวนะครับเราเข้าไปดู ว่างนะครับเราก็ว่างๆนั่นแหละชอบเข้าสนามบอลอยู่แล้วนะครับเฮ้ยนี่มันทีมอะไรวะผมยังแทบไม่รู้จักเลยว่าสวนป่านี่มาจากไหนจากจังหวัดอะไรด้วยซ้ำไปผมเห็นรูปแบบการเล่นผมเห็นสไตล์ของน้องนะครับน้องๆภายในทีมเนี่ยผมชื่นชอบเลยนะโดยเฉพาะนะครับเจ้าธงนะครับมันตอนนั้นมันรู้สึกว่าจะเป็นตัวเดอะแบกนะเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็มีหลายคนมากเลยที่เล่นได้ดีนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับได้รู้จักนะครับกับอาจารย์นะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟนะครับก็ได้รู้จักได้พูดคุยกันแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะไปสนับสนุนน้องๆนะครับสนับสนุนอะไรนะครับก็อาทิเช่นนะครับเมื่อมีรายการฟุตบอลนะครับปกติเนี่ยกรมพละเขาจะมีโปรแกรมให้นะครับว่าเฮ้ยในปีนึงเนี่ยกรมพละเขาจะมีให้เตะเท่านั้นเท่านี้นะแต่ เด็กๆของสวนป่าเนี่ยนะครับเขาจะมีรายการเพิ่มมากขึ้นเพราะตัวผมเองนะครับอะไรล่ะเพราะตัวผมเองก็เพราะนะครับผมจะคุกคีเกี่ยวกับฟุตบอลเดินสายเพราะว่าผมทำฟุตบอลเดินสายอยู่อย่างอาทิตย์นี้มีรายการแข่งที่นี่ที่นี่ที่นี่ผมจะคุยกับอาจารย์ละอาจารย์ไปไหมไปไหมเห็นน้องๆนะครับว่างๆไปนะครับจริงๆเราไม่ได้ว่าเราจะส่งไปเพื่อคว้าแชมป์คว้าอะไรนะผมอยากมีเวทีให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอไม่ใช่แค่เฮ้ยปีหนึ่งรอเตะรายการของกรมพละนะครับนู่นกว่าจะเตะกัน3เดือน6เดือนนู่นนะครับแต่ของน้องๆสวนป่าเองเขาจะมีรายการมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆซึ่งผมเองก็ดูแล support ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วชื่อนี้มัธยมวิลล่าเนี่ยนะครับมันไปคาบเกี่ยวกับชุดเตะของทางด้านสวนป่าเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ1ทีมในพรีเมียร์ลีก แอสตันวิลล่า เห็นไหมครับนะครับมันจะคล้ายๆกันโทนสีจะคล้ายๆกันแต่ก่อนมันจะมีมัธยมบราซิลเห็นไหมนะครับของทางด้านกันทรารมที่คว้าแชมป์ไปนะครับปีนี้ก็มีมัธยมโครเอเชียมัธยมยูเครนอะไรก็เขาเริ่มมาแบบ way นี้แล้วนะครับสีเสื้อชุดโรงเรียนเหมือนอะไรเขาก็จะเปรียบเปรยของทีมของเขาเหมือนคนทีมนั้นทีมนี้นะครับทีมงานของทางด้านอาจารย์นะก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับมัธยมวิลล่า
อย่างน้องวุฒิกีทาวุฒิโสดาจันทร์ครับพี่ ในความรู้สึกของพี่น้องเป็นไงบ้าง
เจ้าวุฒิเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง basic เทคนิคเนี่ยผมมองได้เลยว่า อนาคตไกลน้องเนี่ยนะครับพิสูจน์ตัวเองได้จากรายการฟุตบอลเดินสายนะครับซึ่งทำให้เจ้าวุฒิเนี่ยมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าจำได้ดีนะเอาถ้าพีคๆเลยนะรายการที่บางบอนรายการนั้นเนี่ยเจอกับยอดทีมเดินสายเจอกับนักเตะระดับไทยลีกนักเตะลีกเนี่ยโอ้โหแล้วก็สามารถพามัธยมวิลล่าเนี่ยเข้าสู่รอบชิงได้ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นผมยกให้เจ้าวุฒินี่แหละเป็น MVP เลยนะครับและในเกมรอบนัดรอบรองมาถ้าจำไม่ผิด จำได้ไหมเจ้าธงโยนให้เจ้าวุฒิแล้วเจ้าวุฒิแม่งดึงลูกนี้แล้วโอ้โหแล้วก็ยิงดิคลาสบอลผมบอกได้เลยว่าแม่งไม่ใช่เด็ก 17-18 ปีนะครับและผมเองเนี่ยนะครับเชื่อมั่นได้เลยว่าหากเจ้าวุฒิเองเนี่ยพัฒนาตัวเองไปแบบนี้นะโอกาสที่จะไปเล่นระดับไทยลีกหรือ ติดทีมชาติมีโอกาสสูงมากซึ่งผมก็แนะนำน้องไปแล้วนะครับเจ้าวุฒิเนี่ยนะครับผมให้เข้ายิมเลยนะเพิ่มกล้ามเนื้อซึ่งน้องวุฒิเนี่ยมันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับผมให้เข้าเวทเข้ายิมเพื่อเสริมกล้ามเนื้อมันแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้นะครับและผมเชื่อได้เลยว่าอีกปี2ปีเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะ ติดทีมชาติ
แล้วในส่วนของน้องธงครับ ณัฐพงษ์สมบัติ
เอาสำหรับเจ้าธงเนี่ยก็ต้องบอกว่าขาดไม่ได้นี่คือหัวใจของทางด้านมัธยมวิลล่านี่คือกัปตันทีมที่พาทีมคว้าแชมป์รายการ 90 นาทีของเรานะครับทนายโอเอ็กคูขนมนี่แหละซึ่งเจ้าธงเองเนี่ยนะครับถ้าจะเปรียบนะผมบอกได้เลยว่าคลาสบอลเนี่ยไม่ใช่เด็ก 17 นะครับซึ่งตอนนี้เป็นตัวหลักให้กับทางด้านพัทยายูไนเต็ดแล้วก็นัดล่าสุดที่ผมไปดูนะในสนามเนี่ยเจ้าธงเนี่ยก็ฟรีคิกนะครับสามารถเอาชนะทางด้านบางกอก FC ไปได้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับและก็ทีมพัทยาด้วยกันละกันนะครับ
เตะจากฟุตบอลเดินสายขึ้นมาเป็นมืออาชีพ พี่แป๊ะมีมุมมองความคิดเห็นในเรื่องนี้
จริงๆดีเลยนะครับน้องๆเนี่ยคือต้นแบบนะครับของเด็กๆเจนใหม่เลยนะครับซึ่งถูกผลักดันมาจากฟุตบอลเดินสายเลยก็ว่าได้นะครับฟุตบอลนักเรียนนี่แหละนะครับซึ่งน้องๆเองพิสูจน์ได้เห็นว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดนะครับอย่างเจ้าวุฒิเจ้าธงเองแค่ 17-18 ปีสามารถไปเล่นเป็นนักเตะอาชีพแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยตอนนี้น้องๆเนี่ยเป็นตัวหลักให้ทีมพัทยาแล้วด้วยและผมได้รับข่าวมาเนี่ยนะครับว่าอาจจะมีทีมใหญ่ๆที่จะดึงน้องๆไปเล่นระดับสูงกว่านี้นะครับแต่ผมจะบอกน้องๆเลยนะช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงแรกผมไม่อยากให้น้องนะครับไปหลงระเริงเกี่ยวกับฟอร์มนะผมอยากให้น้องโฟกัสแต่ละแมตช์แต่ละเกมโฟกัสกับตัวเองระเบียบวินัยเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับผมจะบอกผมจะเน้นย้ำเสมอไม่ใช่แค่เจ้าวุฒิเจ้าธงนะครับเด็กๆที่ผมดูแลอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมจะเน้นย้ำบางทีเนี่ยผมจะไม่ได้บอกกับน้องๆโดยตรงผมก็จะสื่อสารผ่านโค้ชผ่านทีมงานออกไปนะครับผมอยากเห็นเด็กๆที่ผมดูแลอยู่เนี่ยเขาได้พัฒนาการเขาได้มีอนาคตที่ดีนะครับไปติดทีมชาติและมีเงินเดือนสูงๆกินกันครับ
เกี่ยวกับน้องวุฒิและน้องธงถ้า จะผลักดันให้น้องไปติดทีมชาติไทย พี่มีแผนแล้วก็การสนับสนุนในด้านไหนไปบ้าง
แน่นอนครับเพราะว่าแผนในอนาคตของผมเนี่ยนะครับอย่างเจ้าวุฒิเจ้าธงเองเนี่ยเป้าหมายเดียวเลยที่ผมวางไว้ให้กับน้องๆเลยนะครับ ต้องติดทีมชาติให้ได้ ต้องติดทีมชาติไม่ว่าจะเป็นยูไหนเนี่ยก็ต้องเอาให้ได้ซึ่งแผนการพัฒนาของผมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปอันดับหนึ่งผมจะบอกน้องเลยว่า ระเบียบวินัยมึงห้ามหลุดนะครับตอนนี้แม้ว่าจะมีชื่อเสียงยังไงก็ต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตอนนี้เป็นนักเตะอาชีพสิ่งเดียวที่ต้องคำนึงถึงอันดับแรกคือระเบียบวินัยการฝึกซ้อมนะครับและก็เขาเรียกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ในอนาคตมันจะสบายนะครับผมจะบอกเสมอนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมวางเป้าหมายให้กับน้องๆนะครับที่เขาเรียกว่าเฮ้ยลูกรักกัปตันแป๊ะนะครับและผมต่อไปเนี่ยจะไม่มีแค่เจ้าวุฒิเจ้าธงละจะมีอีกหลายคนนะครับรอดูได้เลยปีนี้นะครับผมเชื่ออย่างต่ำๆมี 5-6 คนอย่างแน่นอนที่จะก้าวเข้าสู่นักเตะอาชีพ